กลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วครับเกม week ที่ สอง คู่ระหว่างนักบุญ Southampton เปิดบ้านรับการมาเยือนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ฮะเกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางฝั่งเจ้าบ้าน Southampton นั้นแพ้ให้กับเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อสามครับส่วนทางผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงนั้นเกมล่าสุดนั้นพบกับลีดยูไนเต็ดฟอร์มดุมากเลยครับชนะลีดยูไนเต็ดไปห้าประตูต่อหนึ่งครับเรามาดูสถิติสามฤดูกาลย้อนหลังกันนะครับเริ่มที่ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เกมแรกเสมอกันไปสองประตูต่อสองเกมที่สองแมนยูชนะไปได้สามประตูต่อสองฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมที่สองเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับและฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเกมแรก Southampton แพ้ให้กับแมนยูสองประตูต่อสามและเกมที่สองนั้นแมนยูจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบครับยำ Southampton ไปเก้าประตูต่อศูนย์ฮะเรามาดูสถิติของผู้จัดการทีมทั้งสองคนกันนะครับเริ่มกันที่ลาฟฮาเซนฮูปเทิลนั้นเคยคุมทีมพบกับแมนยูทั้งหมดห้าครั้งผลออกมาด้วยการชนะสองแพ้สามครับส่วนการคุมทีมพบกับโซชาจำนวนห้าครั้งเสมอสองแพ้สามเช่นกันครับส่วนฝั่งของโซชานั้นเคยคุมทีมพบกับ Southampton ทั้งหมดหกเกมชนะสี่เสมอสองครับส่วนคุมทีมพบกับลาฟฮาเซนฮูปเทิลนั้นจำนวนทั้งหมดห้าเกมชนะสามเสมอสองเกมครับส่วนสถิติของทั้งคู่นี้นะครับ Southampton กับแมนยูเคยพบกันมาแล้วทั้งหมดสี่สิบสี่เกมเป็นฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะทั้งหมดยี่สิบแปดเกม Southampton ชนะไปเจ็ดเกมและคู่นี้จบด้วยการเสมอกันไปเก้าเกมครับประตูที่ทั้งสองทีมทำได้ฮะฝั่ง Southampton ในสี่สิบสี่เกมยิงได้ห้าสิบประตูส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยิงได้ทั้งหมดเก้าสิบหกประตูครับส่วนสถิติในการเป็นเจ้าบ้านของ Southampton ทั้งยี่สิบสองเกมที่พบกับปีศาจแดง Southampton สามารถชนะไปห้าเกมเสมอห้าเกมและแพ้ให้กับแมนยูถึงสิบสองเกมครับประตูที่สามารถทำได้ในบ้านยิงได้สามสิบสามประตูเสียให้กับแมนยูถึงสี่สิบประตูครับมาดูนักเตะที่น่าสนใจและน่าพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะสนใจใช้บริการนักเตะของ Southampton ฮะในตำแหน่งผู้รักษาประตูขอละเว้นไว้ก่อนนะครับนะเพราะเราก็ยังไม่แน่ใจครับว่าแมคคาที่นะครับที่ได้ลงเกมที่แล้วเกมนี้นะฮะผู้จัดการทีมจะส่งลงต่อเนื่องหรือไม่ครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันครับว่า Southampton นั้นใช้ผู้รักษาประตูทั้งสองคนสลับกันลงสนามครับจึงขอคิดว่ายังไม่อยากเสี่ยงครับปล่อยผ่านไปก่อนครับมาต่อที่นักเตะในตำแหน่งกองหลังก็ขอหยิบยกขึ้นมาแค่สามตัวฮะซึ่งช่วงนี้บอกเลยครับว่าหลัง Southampton นั้นปกติไม่ค่อยน่าสนใจอยู่แล้วและยิ่งช่วงนี้นะครับก็มีนักเตะตัวหลักๆที่เคยลงเมื่อฤดูกาลที่แล้วขาดหายไปอีกครับก็เลยไม่แน่ใจว่าแผงหลังของ Southampton จะอย่างไรแต่ถ้าเพื่อนๆสนใจจะใช้บริการก็ขอหยิบยกให้มาทั้งสองตัวแล้วกันนะครับเริ่มกันที่นักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวใหม่ของทีมเบนลาอูดราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ครับก็น่าจะยึดตำแหน่งตัวจริงในแบ็กซ้ายของทีมครับส่วนตัวต่อไปนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ราคา สี่ สี่จุดห้า กับสตีเฟนฮะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ได้รับโอกาสลงสนามอยู่พอสมควรครับเกมแรกก็สตาร์ทลงสนามไป เก้าสิบ นาทีฮะและนักเตะนะครับใจจริงที่อยากจะเรียกเข้าสู่ทีมแต่ด้วยความไม่แน่นอนของ Southampton ครับอย่างเบนเนเล็กปกติเบนเนเล็กจะลงสนามเป็นตัวหลักของทีมครับจากฤดูกาลก่อนๆที่รับโอกาสลงสนามนั้นแต่เกมแรกก็ไม่ทราบว่าด้วยสภาพร่างกายหรืออย่างไรฮะเบนเนเล็กกลับไม่ได้รับโอกาสลงสนามรวมถึงแบ็คขวาตัวหลักเมื่อฤดูกาลก่อนๆอย่างไคลวอลเกอร์ปีเตอร์ฮะสงสัยอาจจะต้องติดตามข่าวสารเพิ่มเติมครับว่าเป็นด้วยเรื่องอาการของความฟิตหรือไม่จึงทำให้เกมก่อนหน้านั้นนักเตะในราคา สี่จุดศูนย์ อย่างลิปลาเมนโตฮะยึดตำแหน่งแบ็คขวาเมื่อเกมที่แล้วไปครับดังนั้นนักเตะตำแหน่งกองหลังของ Southampton ก็คิดว่าถ้าเพื่อนๆสนใจใช้งานจริงๆก็ลองพิจารณาเลือกจากสองตัวที่นำเสนอไปก่อนครับส่วนนักเตะตำแหน่งตัวรุกที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมตัวแรกนะครับก็ต้องยกให้กัปตันทีมอย่างเจมส์วอร์ดเพาฮะนักเตะตำแหน่งกองกลางรับสัมปทานทั้งฟรีคิกลูกโทษและเตะมุมครับนักเตะตำแหน่งตัวรุกคนต่อไปที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมพอจะฝากความหวังได้ก็ต้องยกให้กับเชอดัมครับเกมล่าสุดที่พบกับเอเวอร์ตันก็เป็นคนแอสซิสต์ให้กับอดัมอาร์มสตรองเป็นผู้ทำประตูไปได้ครับก็จึงเป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวที่พอจะฝากความหวังได้ในตำแหน่งตัวรุกของ Southampton และนักเตะคนสุดท้ายกองหน้าตัวใหม่ที่ซื้อมาจากแบล็คเบิร์นโรเวอร์อดัมอาร์มสตรองนักเตะในตำแหน่งกองหน้าราคา หกจุดศูนย์ ผู้ที่ทำประตูแรกให้กับต้นสังกัดใหม่อย่าง Southampton ได้เมื่อเกมที่แล้วครับมาต่อกันที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนักเตะที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมผู้รักษาประตูก็ยังคงต้องยกให้กับดาวิดเดเคอาร์ครับที่คิดว่าน่าจะลงเฝ้าเสาต่อในเกมที่สองที่จะไปเยือน Southampton ฮะราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ ครับนักเตะตำแหน่งกองหลังสามตัวที่น่าสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมครับตัวแรกยกให้กับนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างลุคชอราคา ห้าจุดห้า ครับตัวที่สองกัปตันทีมเซนเตอร์ฮาร์ฟแม็กควายครับราคา ห้าจุดห้า ฮะและตัวสุดท้ายนักเตะตำแหน่งแบ็กขวาวานบิสซาก้าครับราคา ห้าจุดห้า ฮะต่อกันที่นักเตะในตำแหน่งรุกครับฟอร์มโหดมากๆฮะสำหรับคนแรกครับผมบรูโน่เฟอร์นันด์ราคาอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง ครับนะฟอร์มดีขนาดนี้ราคาถึงกับปรับขึ้นเลยฮะตอนนี้สามารถทำไปแล้วสามประตูในเกมที่พบกับลีดยูไนเต็ดครับเกมนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าบรูโน่จะสามารถผลิตคะแนนให้กับผู้จัดการทีมได้อีกหรือไม่ครับมาต่อกันที่นักเตะคนต่อไปครับในตำแหน่งกองกลางราคา เจ็ดจุดหก ครับกับพอป๊อปปาฮะเกมที่แล้วทำไปสามแอสซิสต์ฮะราคาถึงกับปรับขึ้นเลยครับจากปกติอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งตัวครับที่ผู้จัดการทีมหลายท่านสนใจและพิจารณาเลือกเข้าสู่ทีมและนักเตะคนสุดท้ายครับที่ช่วงนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่ครับกับกรีนวูดครับในราคา เจ็ดจุดห้า ที่ได้ขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าล่าตาข่ายให้กับทีมปีศาจแดงเกมล่าสุดที่ชนะลีดยูไนเต็ดไปกรีนวูดก็สามารถทำได้หนึ่งประตูครับดังนั้นเพื่อนๆถ้าสนใจนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นตัวรุกหรือตัวรับก็ลองพิจารณารายชื่อนักเตะจากชุดนี้ดูได้เลยครับสุดท้ายครับมาดูข้อมูลของบริษัทรับพนันถูกกฎหมายเปิดราคาคู่ระหว่าง Southampton พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับราคาอยู่ที่ทายว่า Southampton ชนะวางหนึ่งจ่ายห้ ห้าจุดสามศูนย์ รวมทุน ทายว่าเสมอกัน วาง หนึ่ง จ่าย สี่จุดสามสี่ รวมทุน และวางว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ วาง หนึ่ง จ่าย หนึ่งจุดหกแปด รวมทุนครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนๆกัน หวังว่าเพื่อนๆนั้นจะจัดทีมแฟนตาซี พรีเมียร์ลีกและ GG Live เรียกนักเตะได้ถูกทีม ถูกตัว และใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับ ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ